ไปแล้ว
เขาพูดอะไรกับบีวะ
ไม่รู้เขาไม่รู้เรื่อง
ไปทางนั้นหมดเลยเว้ยแฮร์รี่เว้ย
หัว
แต่การวิ่งของเราเป็นไงดูดิแถวไม่ยาวเว้ย อันนี้เป็นจอเป็นแบบคริสต์มาสอ่ะเขาก็เลยมีแบบคล้ายๆเป็นพวกพวงคริสต์มาสนะ
เครื่องเล่นที่เขาแบบทำดีใน Universal ไม่ว่าจะเป็นแบบประเทศไหนอ่ะ
ดีมาก
คือฉากเชิงอะไรเขาทำดีมาก
ให้ดูสองสาว minion ตรงนี้จอก็มีเครื่องหมายตกใจแบบว่าหวาดเสียวหน่อยนึงเข้าดูดีกว่า ตอนนี้เราเข้ามาในจอเป็นหนังฝรั่งที่เกี่ยวกับฉลามนะ บรรยากาศจะประมาณคล้ายๆแบบพวกท่าเรืออเมริกา ตอนที่มันยังยาวนานในที่สุดเราก็มาถึงตรงหัวแถวแล้วจะได้ขึ้นแล้ว ความขำคือพนักงานชมว่าคิ้วทุกมาตลอดเลย
ตลอดทางเลยแบบเสื้อน่ารักใส่คู่กัน
เออ
皆さんや後ろのお姉さんに元気をくれてやっていきましょう。行っていきます。改めまして皆さんの元気いっぱいの声を聞かせてください。
ดีนะคะเมื่อกี้เราไปเล่นในจอมาใช่ไหมเขาแค่แบบเป็นล่องเรือเว้ยแล้วก็
<laughs>
มีเอฟเฟกต์เยอะมากมีไฟลุกด้วยแบบน้ำกระเด็นแบบปลาฉลามโผล่ข้างคือสนุกมากอ่ะ
ใช่ คือเรื่องราวมันเป็นเหมือนประมาณแบบอะไรนะเหมือนเราแบบกำลังนั่งอยู่บนเรือแล้วปลาฉลามไล่อยู่
กำลังเรือแล้วปลาฉลามไล่ล่าเราเด็กร้องไห้พรึบอ่ะ
<laughs> เด็กขี้มูกไหลอะค่ะว่า แล้วแบบคนที่นำทางก็แบบพูดไม่หยุดเลยแบบ
<laughs> acting ดีมาก
acting ดีมากแล้วก็แบบคอยยิงไล่ปลาฉลามกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูของที่ระลึกของ
ปะไปดูดีกว่า
จอกัน
หมวกหลาม ใส่ได้ไงใส่หัว แล้วมันก็จะเป็นปล่อยหางข้างหลังลงมาข้างในก็เป็นของฝากเป็นพวกร้านอาหารละรีสอร์ทปะเราไปกันเถอะ โซนต่อมาครับเป็นโซนซานฟรานซิสโก หอมมากเลยบี คนรักมินเนี่ยนชอบแน่ เป็นขนมอ่ะ ตอนนี้กำลังซื้ออยู่ครับเรา มีหลายแบบมากแต่เราเลือกแบบนี้ เป็นแบบตัวตีแปดเป็นอันตัวเล็ก แล้วก็เป็น ตัวที่เป็นบานาน่า น่ากินมาก กลิ่นกล้วยหอมมาก กลิ่นกล้วยหอมสุดๆนี่ทำมาอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
เป็นมาร์ชเมลโล่
เป็นมัชเมลโล่พิมพ์ลายอ่ะ
เป็นแบบ minion คริสต์มาสอ่ะ
ลายคริสต์มาสด้วย
โอ้ยน่ารัก
ความฮาคือข้างหลังอ่ะมีกางเกงในลายคริสต์มาสด้วย <laughs> อันนี้มีเจ้าเด็กใน Despicable Me ภาคแรก
ลูกสาวคนเล็ก
กับมินเนี่ยนลูกสาวคนเล็กป่ะ แล้วก็มีนี่ ตรงนี้มีเกมอยู่เป็นที่เราบอกเป็นเกมยิงบาซูก้าเป็น Minion Play อ่ะ ยิงแล้วก็จะมีของรางวัลราคาประมาณ 1,000 เยนต่อคน แต่ว่าตอนนี้เราไม่สนใจแล้วเพราะเรามีของกินอยู่ในมือครับ มาอันนี้เป็นรส banana
กล้วยหอม
รสกล้วยหอม ไหนลองชิมซิว่าเป็นยังไงก็เป็นวัฟเฟิลอะธรรมดาเลยแต่ว่าเขาเคลือบด้วยกล้วยหอมอะเป็นไงอร่อยปะ
หอมมาก
พอกินบ้างนี่ มีอีกชิ้นหนึ่งที่เราซื้อมาเป็น petit petit เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเล็ก นี่นะ เป็นไง
ก็วาฟเฟิลปกติอะ แต่มันคิ้วอะ
เออว่าพ่อบอกอยู่แค่ลูกโป่งมันคิ้ว Back to the Future ครับเรียกกับรถคันนี้เนี่ยรถคันนี้นี่ไง เป็นในหนังเขานั่งรถคันนี้ไป ที่แบบวิ่งเร็วๆอ่ะ เขาบอกการเคลื่อนที่เร็วกว่าเสียงหรือแสงอะไรสักอย่างนี่แหละมันจะทำให้เราเดินทางข้ามสหัสวรรษได้ไปกันเถอะ
ห้ามถ่ายรูป
ห้ามถ่ายรูปอีกแล้วอ่ะเราต้องเข้าไปลุยๆแบบนี้แล้วไป
อยากรู้เป็นไงต้องเข้ามาลุ้นเอง
ต้องเข้ามาลุ้นเองเดี๋ยวเรามาออกมาเล่าให้ฟัง
ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งของสวนสนุก Universal คือการทำให้ระหว่างรอไม่น่าเบื่อเลยตัวแต่ละเครื่องเล่นก็จะมีการจัดแสดงสิ่งของจากหนังหรือว่าการ์ตูนมาให้ชมไปพลางๆ ซึ่งน่าจะได้เห็นเครื่องเล่นต่อๆไปด้วยนะ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วค่ะ เป็น Back to the Future ก็เหมือนแบบเข้าไปนั่งรถอะ
โอเค จะเป็นรถแบบอยู่กับที่แต่ว่ามันจะขยับขยับไปมาแล้วมันก็
แล้วก็ ใช่ใช่
มีคล้ายๆแบบพวกภาพ 4D อ่ะเออ 4D
ใช่แล้วก็แบบย้อนแบบไปที่ต่างๆแบบไปลาวาไปเจอไดโนเสาร์
เออใช่ ใช่
ไปแบบดาวอวกาศอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีสนุกดี
เออสนุกดีสนุกดีมาลองได้
โอ้ยลมปิวใช่
<laughs>
เราออกมาจาก Back to the Future ครับ ก็มาปะกับเจ้าขบวน Minion Parade นั่นเอง ไปดูความน่ารักกันเลย
เป็นมินเนี่ยนโชว์ครับ
แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ใครอยากดูเต็มๆ ติดตามรายละเอียดตอนท้ายคลิปเลยจ้า
ศูนย์อาหารครับตรงนี้
สนุปปี้ไปกินสนุปปี้ดีกว่าคนเยอะมากเลย
ป่ะ
ซื้อของมุงมิงแล้วกันเน่
<laughs>
นั่งอยู่ในสวนนะ
ส่วนไหน โอเค มื้อนี้กินไป 2,640 เยนครับ เป็นชุดเบอร์เกอร์เซ็ตชุดข้าว แล้วก็เป็นโคลา2เดี๋ยวเรารับตรงนี้
ได้มาแล้วค่ะสนุปปี้เซตวันนี้ นี่เป็นเบอร์เกอร์เซต
<laughs> อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เซต
อันนี้เท่าไหร่อะพี่น้อง ประมาณพัน
<coughs> อันนี้ ประมาณพันกว่า ประมาณ1,140 เยน ถ้าจำไม่ผิดนะ1,140 เยนประมาณนี้
กับได้น้ำด้วย เป็นไฟนักเก็ตอ๋อ
<coughs> น้ำที่สั่งแยก
น้ำสั่งแยก
น้ำสั่งแยก น้ำนี้ก็สั่งแยก แล้วก็เป็น rice set แต่ว่า rice set จุดเด่นอยู่ที่เขาให้ถ้วยไปเลย แต่ว่า rice set จะอยู่ที่ประมาณ1,400กว่าเยน นี่
เอ้ยน่ารักมากอ่ะ
ได้ถ้วยไปเลย นี่ คิ้วสุดๆ เป็นถ้วยใส่เฟรนช์ฟรายมา ขอกินหน่อย ถูกกว่าเนาะ
กระดาษห่อยังโคตรน่ารักเลยอ่ะ
อืม
เอาจริงเราอยากเก็บกระดาษห่อกลับบ้านมากเลยอยากเดินไปขออ่ะ
เออ
แล้วอีตัวมินเนี่ยนอ่ะ ที่ใส่วอฟเฟิลก็น่ารักมากอยากขออ่ะ
เดินไปขอไหมล่ะ
เขาก็ให้ใช่ไหม
ไม่รู้ ลองข้าวบ้างดีกว่า เป็นข้าวมีไข่ มีออมเล็ต แล้วก็มีเป็นคล้ายๆพวกแบบว่าเบอร์เกอร์ แล้วก็กุ้งเทมปุระ เป็นคล้ายๆข้าวผัดเมกันอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ แต่ว่ารสชาติจะเด็กๆหน่อยนะ คือมันเหมือนทำแบบมันไปคิ้วๆเด็กๆอ่ะ คนส่วนใหญ่เขาที่เข้ามากินตรงเนี้ย ก็จะเป็นครอบครัวที่แบบมีเด็กมีลูก แต่ว่า ถ้าเกิดแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็จะไปร้านเมลไดฟ์อินตรงนั้น ที่เป็นแบบเป็นเบอร์เกอร์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบผู้ใหญ่ใหญ่ๆ เดี๋ยวเรากินก่อนดีกว่า อร่อยมาก ขอกินก่อนนะ หลังจากกินเสร็จออกมาครับ มาเดินดูตรงนี้ ก็จะเป็นการ์ตูน3 เรื่องที่อยู่ในโซนของ
เดินย่อย
Wonderland นะ มีแค่3เรื่องก็คือเป็น Hello Kitty เป็นเรื่องเป็น Peanuts ก็คือเรื่อง Peanuts ก็คือ Snoopy นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นเรื่อง Sesame Street นั่นเอง ข้างหน้ามีเป็น Flying Snoopy ก็เป็นคล้ายๆม้าหมุน แต่ว่าเป็น Snoopy หมุน Hello Kitty ครับ ตรงโซนนี้เป็น Corner Cafe มีคัพเค้ก Cupcake Dream ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นหมุนอะ
เป็นรถหมุนหมุนอ่ะอ้วกอ่ะอ้วก
รถหมุนๆอะ เออ เพิ่งกินอิ่มมา ตอนนี้แย่แน่ๆ ถ้าเกิดกินเข้าไป
แต่แบบคู่รักเขาจะนั่งมุ้งมิ้งกันอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เราไม่ไหวนะ
แก่แล้ว
เออ เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบน่ารักน่ารักคิ้วๆในนี้ เป็น Imagination Playland นะ สวนสนุกจินตนาการ มันจะเป็นโซนเด็กๆอ่ะ เหมือนแบบพวกโซน เซน game center พวกเด็กเล่นๆนะอยู่ในห้างอ่ะ ก็จะประมาณนี้
มันทำน่ารักมากอ่ะ
น่ารักดีเนาะ
น่ารักมากอ่ะ
ดูดิเป็นเหมือนฟองน้ำที่อยู่ในอ่างอ่ะ
น่ารักมากๆอ่ะ
เจ๋งสุด คือแบบว่าของเล่นแต่ละอย่างคือมันมีธีมมีที่มาที่ไปอ่ะ มีน้ำด้วยนู้น แต่ก็ไม่เปียกนะ
ก็เป็นเรือขึ้นลง
ใช่ แล้วก็โซนมีโซนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งสองโซน สีเหลืองกับสีชมพู
ไปข้างนอกกัน
ไป
ถัดมาเราก็มานั่งรอดูการแสดงขบวน parade ที่เป็นการรวมตัวละครในสวนสนุกแห่งนี้มาไว้ด้วยกัน ก่อนการแสดงคนก็จะมาจับจองที่นั่งกันริมถนน เจ้าหน้าที่ก็จะปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินผ่าน แล้วขบวน parade ก็เริ่มขึ้น ซึ่งก็เช่นกันครับ ใครอยากดูคลิปเต็มๆรายละเอียดอยู่ท้ายรายการเลยจ้า
กินข้าวอิ่มดู parade โชว์เสร็จแล้วนี่แหละของเราไปดูโรงหนัง 4D มี Shrek แต่บีเคยดู Shrek แล้วที่ Universal Singapore ครับ เราเลยจะเข้าไปดูSesame Street กันว่าจะเป็นอย่างไร น่าจะไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเราออกมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ปะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ให้พี่นางพูดเลย
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้ไอหลับมาโทหลับได้ยังไงเนี่ย สนุกกันแต่เฮ้ยมีอีกรอบเหรอ ออกมาเจอเฉยเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ข้างในอ่ะมันเป็นแบบ 4D อ่ะคล้ายๆของไทยแหละแต่ว่า มันจะมีเอฟเฟกต์ที่มากกว่าอย่างเช่นมีตรงปัดเท้าอ่ะ เป็นคล้ายๆฉากที่มีหนูวิ่งผ่านเท้าก็จะแบบมีอะไรมาปัดเท้าเหมือนให้เราเหมือนหนูวิ่งผ่าน แต่รวมแล้วก็สนุกดี เรา enjoy กับ parade อีกรอบ
เราชอบ bubble
มี bubble มีปล่อย bubble
ชอบ bubble
พ่นน้ำบ่อยมาก <laughs> ออกจากอันเมื่อกี้มาต่อเลย
ต่อมาดูต่อแต่อันนี้เป็น 3D
เป็น Terminator คนเหล็กอ่ะคนเหล็ก
เออ
ไม่เขียนว่า Terminator 2 อ่ะเป็นคนเหล็กภาค2มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ก็เหมือนเดิมถ่ายไม่ได้อีกแล้วส่วนใหญ่เครื่องเล่นจะถ่ายไม่ค่อยได้ละ
ใช่
แต่ก็ดีแล้วแหละมันก็ทำให้มันเป็น
ก็คือ อยากรู้ต้องมาเล่นเอง เออมัน
มันทำให้เป็นแบบว่าดูแบบน่าสนใจดีให้มาดูตัวเอง
ใช่
เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวเรามาดู จบไปแล้วเป็น Terminator ค่ะ
แล้วก็ จบไปแล้วโอ้โห เฮ้ยเจ๋งมากเลยคือมันบอกว่าเป็น 3D แต่ว่าจริงๆมันคือคล้ายๆ 4D อ่ะแต่ว่าแค่เอฟเฟกต์ที่เป็น
แต่ไม่ครบลูปเออเหมือน
4D อะน้อย เอฟเฟกต์
Sesame Street ประมาณนี้
Sesame Street จะเยอะแต่นี้มันดีตรงที่ว่าเราชอบสองอย่างคือมันเอาคนอ่ะ การแสดงของคนอ่ะมาผสมกับ
กับชายชายคือสนุกมากไม่น่าเบื่อเลย
3D อันนี้คืออย่างที่เจ๋ง ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือมันมี3จอไงแล้วเวลาแบบพวกเศษละอองอะไรที่มันทำจะแบบชอบพุ่งใส่หน้า
ทุกด้านทุกด้าน
มันจะมาทุกด้านเลย <laughs> เจ๋งมาก เดี๋ยวต้องมาลองกันนะแม่งเจ๋งจริง จริงเดี๋ยวลองเดินไปดู Spiderman ก่อนถ้าคิวเยอะเราก็จะกลับละ
ถ้าคิวเยอะเราก็จะกลับแล้วไปช้อปปิ้ง
ใช่ขึ้นนี่กลับละ ไม่หรอก มีพวกเสื้อ มันเป็นพวกแบบว่าขายของที่ระลึกอะ เป็น store ขาย
น่ารัก
สุดยอด
อันนี้น่ารักแพ็กเกจน่ารักมากเป็นคุกกี้
อ๋อเป็นคุกกี้ที่อยู่ในกล่องกลมๆซื้อก็ได้จะได้กล่องไปด้วย
ใช่ คือคืนมากค่ะจริงมีโชว์เป็นเวทีด้วยแต่ว่าฝนตกเราก็เลยจะชิ่งกลับก่อนเพราะอากาศหนาวมากแล้ว
เรา ตกไม่ไหวแล้วอะ ใช่ตอนนี้หนาวมากดูในน้ำสดใจเย็นด้วยเนี่ย
เออ
<laughs> เป็นบ้าเลย หนาวมากแล้วก็ เหมือนกลางคืนอ่ะเขาจะมีเปิดไฟแล้วก็มีการแสดงแต่ทนไม่ไหวแล้วต้องกลับซะก่อน ไป ช่วงยามเย็นของสัญลักษณ์ของ Universal ทั่วโลกก็จะเป็นรูปลูกโลกแล้วก็ตา Universal แบบนี้ครับมาถ่ายรูปกันดีกว่ากิ๊กกิ้ว Universal ถึงเวลาต้องบอกลา Universal วันนี้อยู่กับมันประมาณ7 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
สนุกมากชอบมาก
เฮ้ยแจ่มมาก คือจริงๆถ้าใครจะมาเราบอกว่าบัตร Express Pass อ่ะถ้าเกิดมาแต่เช้าไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ
อืมใช่ไม่จำเป็นหรอก
แต่ว่า ต้องรีบวิ่งไปเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์กับ Spiderman ก่อนเพราะสองอันเนี้ยยาวมาก
จุกอ่ะ
เออจริงคือต้องแบบว่าเอารองเท้าที่แบบ คิดว่าวิ่งแล้วเร็วอ่ะ
พร้อมลุยแล้วก็วิ่งแบบกระชับอ่ะ
ใช่
คือวิ่งว่าเช้าวิ่งเอาตายเลยดูภาพในคลิปก็จะเห็นว่าแบบ
แล้ว <laughs> เออ
วิ่งอะไรขนาดนั้นวะคือถ้าไม่วิ่งขนาดนั้นคือมันต้องเสียเวลาครึ่งวันในการรออ่ะ
จริง ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเครื่องเล่นบางอย่างอ่ะต้องลองเช็คดีๆบางอย่างอ่ะแบบพวก theater พวกอะไรเงี้ยเข้าไปอ่ะภาษาเป็นญี่ปุ่นบางทีเราอาจจะเข้าไม่ถึงมันอ่ะได้เวลากลับละฝนตกพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไป
น่ารัก
เลี้ยงกวางไปเลี้ยงกวางเป็นเด็กบ้านๆนะเด็กบ้านๆเป็นเด็กเลี้ยงกวาง
เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงกวาง
<laughs> ไร้สาระมากกลับดีกว่า
บ๊ายบาย น้องไม่เล่นด้วยอ่ะ ไปกินข้าวกัน